สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับหลักการทำงานของโปรแกรมสร้างภาพเคลื่อนไหวกันค่ะ ขั้นตอนการเตรียมงานก่อนผลิต การกำหนดแนวคิด การกำหนดเรื่องย่อ การเขียนบท การกำหนดแนวคิดเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญของการเตรียมงานก่อนการผลิต วิเคราะห์วัตถุประสงค์ของงาน จะใช้งานของเราเพื่อความบันเทิง ใช้เพื่อเป็นสื่อการศึกษา หรือใช้เพื่อเป็นการโฆษณาในโลกออนไลน์ การกำหนดเรื่องย่อ เป็นขั้นตอนการดำเนินเรื่องราวของการสร้างภาพเคลื่อนไหว ให้เป็นลำดับขั้นตอนไป ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรื่อง ลำดับเหตุการณ์ของเรื่อง และสุดท้ายจุดสิ้นสุดของเรื่องค่ะ การเขียนบท เป็นการกำหนดรายละเอียดทั้งหมดของเรื่อง ทั้งบทพูด บทบรรยาย รวมถึงรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องค่ะ